เมื่อภาษาไทยกลายเป็นเกมที่ชวนให้ทุกคนในครอบครัวได้คิดตาม ผ่านคำถามเกี่ยวกับวิชาภาษาไทย 3 ข้อ ที่หากตอบถูกก็คว้าทุนการศึกษากลับบ้านกันไปเลย และในสัปดาห์นี้พบกับความน่ารักของครอบครัวชาญศิริธรพ่อจอ แม่เอ น้องคิริน และน้องคินครับ
มาแล้วฮะต้อนรับเข้าสู่เกมท้าภาษาไทยกับครอบครัวชาญศิริธรสวัสดีนะคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับโอ้โหน่ารักมากเลยครอบครัวนี้นะได้ยินว่าอยากมาเกมท้าภาษาไทยของเรามากใครอยากมามากที่สุดครับ
หนูค่ะ
คุณแม่ก็อยากมาคุณพ่ออยากมาอย่างนี้ก่อนมานี่มีประชุมกันไหมครับว่ามาแล้วใครจะเป็นแม่ทัพ
มามาค่ะมามา
มา คุณแม่เอคุณแม่ต้องเป็นแม่ทัพนะฮะเพราะว่าคุณแม่เป็นผู้นำครอบครัวว่างั้นเถอะนะฮะจริงไหมครับคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
คุณพ่อจอบอกใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่เถียงเลยเหรอครับ
ไม่เถียงเลยครับ
ถามอย่างนี้ดีกว่าไหนๆเรามีประชุมกันมาแล้วมีแม่ทัพเป็นคุณแม่แล้วและน้องๆเองล่ะครับเวลาเราคุยกับแม่ทัพซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยเราเรียกสรรพนามตัวเองว่าอะไรครับเพราะเราต้องพูดกับผู้นำแบบเพราะๆหนูไหนลองพูดกับคุณแม่สิคะ
หนูเรียกว่าหนูค่ะ ขอหนูยืมตังค์ไปซื้อขนมหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหเสียงออดอ้อนมากเลยนะน้องคิรินเนาะน้องคินเรียกตัวเองว่าอะไรครับ ผมครับพูดกับคุณแม่ไงครับ
ผมง่วงนอนครับ
ผมง่วงนอนครับใช่ครับ <laughs> ได้เหรอครับเดี๋ยวเพิ่งง่วงสิครับอยู่กับพี่คิวก่อนสนุกกันก่อนนะ อันนี้หนูอันนี้ผมแล้วคุณพ่อล่ะครับปกติเรียกตัวเองว่าอะไรครับ
เรียกผมครับ
ผมยังไงครับ
ผมรักคุณครับผมรักคุณครับ
ภาษาไทยอยู่ดีกลายเป็นภาษารักซะอย่างนั้นแหมน่ารักทีเดียวสำหรับครอบครัวนี้นี่แหละครับที่เราพูดกันมาไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับเพราะว่าคำถามในข้อแรกของเรากำลังพูดถึงเรื่องของบุรุษสรรพนาม เมื่อกี้เราใช้แทนตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าคำว่าบุรุษสรรพนามเนี่ยยังมีอีกหลากหลายคำนะที่เขาใช้กันถ้าพร้อมแล้วไปชมได้เลยครับ
บุรุษสรรพนาม คือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคน สัตว์ หรือสิ่งของเพื่อจะได้ไม่ต้องพูดคำนั้นซ้ำ ซึ่งแบ่งออกเป็นสรรพนามบุรุษที่ 1 ใช้แทนตัวผู้พูดเอง เช่น ผม ฉัน สรรพนามบุรุษที่ 2 ใช้แทนคนที่เรากำลังพูดด้วย เช่น เธอ คุณ และสุดท้ายสรรพนามบุรุษที่ 3 ใช้แทนคนที่เรากำลังพูดถึง เช่น ท่าน เขา มัน นั่นเองครับ
มีคำบุรุษสรรพนามเพียบไปหมดเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีคำไหนที่เราเคยได้ใช้บ้างไหมครับ
ก็แบบฉันเธอ
พวกคำทั่วไปเนอะที่ใช้เรียกแทนตัวเองนะครับเพราะนั้นครับวันนี้คำถามของเราก็เกี่ยวกับบุรุษสรรพนามเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เข้าใจกันดีแล้วแบบนี้เข้าสู่เกมท้าข้อที่1ขอท้าให้ตอบนะครับในประโยคนี้มีบุรุษสรรพนามทั้งหมดกี่คำครับ ดูให้ดีนะฮะ ผมของผมพันกันจนผมหงุดหงิดผมควรไปร้านตัดผมสักทีนี่คือคำถามนะครับ มีบุรุษสรรพนามทั้งหมดกี่คำแทนตัวเอง ผมมีตัวเลือกให้ครับระหว่างกอไก่3คำขอไข่4คำครับ
ได้ยินตัวเลือกแล้วก็มีปรึกษากันแบบพอหอมปากหอมคอ แต่ไม่รู้ว่าจะได้คำตอบไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า
ถ้าพร้อมแล้วเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับไป อุ้ยอ้าวน้องคินจะเลื่อนไปไหนลูก ทุกคนตอบกอไก่เหมือนกันหมดเลย นะครับทำไมถึงไปคิดว่าเป็นกอไก่ครับเอาคิรินก่อนเลยครับ
ใช่ครับ
ผมก็คือตัวเราใช่ไหมคะ
ผมก็คือตัวเรา
แล้วคือของเป็นของเขาแล้วคือผมก็คืออันนี้พันกันจนผมก็คือตัวเรานี่แหละค่ะหงุดหงิดไปหมดเลยแล้วเขาก็บอกว่าผมควรไปร้านตัดผมสักทีพอเขาบอกว่าผมควรไปใช่ไหมคะก็แปลว่าผมอย่างเช่นอันเนี้ยมันจะไปไม่ได้ก็ควรจะเป็นเขาเอง และร้านตัดผมเนี่ยมันก็ ไม่ใช่ตัดตัวเราค่ะมันตัดผม
โอ้ทั้งหมดก็เลยมีทั้งหมดกี่คำครับ
3 คำค่ะ
3 คำนะครับ น้องคินครับ น้องคินทำไมถึงคิดว่าเป็นกอไก่ครับน้องคิน เพราะว่าเจ้เขาเลื่อนมาตรงนี้แล้วเขาบังหนูหนูเลยหลบใช่ไหมลูก คุณพ่อคุณแม่นะครับเห็นตรงกันว่าเป็นกอไก่หมดเลยเพราะอะไรครับ
ก็คิดเหมือนคิรินนะคะ
คิรินพูดว่าผมเนี่ย ผมไหนบ้าง บอกพี่คิวสิผมคำแรกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ผมของผมอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่นะ นี่ ผมของผมพันการจนผม
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหม ใช่เหรอใช่นะใช่ขีดไว้ให้ดูหงุดหงิด
ใช่ค่ะ
ผมควรผมนี่ใช่ไหมครับ ใช่เหมือนกัน
ใช่
ควรไปร้านตัดผมใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ แต่ยังไม่รู้นะว่าถูกหรือเปล่า ไม่เปลี่ยนใจแล้วนะครับทุกคนโอเค ตอบมาแล้วว่ากอไก่มี3คำ และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้องแล้วครับ โอ้โห 3คำจริงๆด้วยครับและเป็น3คำครับที่น้องคิรินคิดมาถูกต้องเลยครับ นะฮะผมของผมพันกันจนผมหงุดหงิดจากประโยคนี้เนี่ยนะครับผมแรกหมายถึง ผมเรา นะครับ ส่วนผมที่สองก็คือบุรุษสรรพนามที่แทนตัวเราผมของผม พันกันจนผมก็คือตัวเราเนี่ยหงุดหงิดถูกต้องแล้ว ผมนี้ก็คือตัวเราเนี่ยนะครับควรไปร้านตัดผม อันนี้ไม่ใช่สักที3คำเก่งมากๆเลยครับตอบถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นครับคว้าทุนการศึกษาไป 2,000 บาท
เย้
สุดยอดเลยข้อแรกยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเหรอข้อแรกไม่ยากข้อที่2ยิ่งสบายหนักเลยเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าข้อแรกเนี่ยยากที่สุดแล้ว ข้อต่อไปเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากเลยครับเพราะว่าผมจะบุกไปบ้านของทุกท่านครับ <laughs> ที่บ้านมีห้องครัวไหมครับ
มีค่ะ
มีครับ
ในห้องครัวมีอะไรบ้างครับ
มีกระทะมีตะหลิวค่ะ
มีกระทะมีตะหลิวและมี
ไมโครเวฟครับ
ไมโครเวฟอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วคุณพ่อมีอะไรอีกครับ
มีจานกับข้าวครับ
จริงๆแล้วในห้องครัวเนี่ยนะครับมีอุปกรณ์ในการทำกับข้าวหรือทำอาหารเนี่ยเยอะแยะมากมายรวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเพียบไปหมดเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเครื่องใช้ในครัวเนี่ยมีชื่อเรียกอะไรกันบ้างไปเลยครับ
เครื่องใช้ในครัวมีหลายชิ้นที่เราอาจจะเรียกผิดกันอยู่ อย่างชิ้นแรกหน้าตาแบบนี้คือตะหลิว เป็นเครื่องมือทำด้วยเหล็ก ใช้แซะหรือตักของที่ทอดหรือผัดในกระทะ กระชอน คืออุปกรณ์ใช้กรองของเหลวหรือคัดแยกวัตถุดิบ เช่น ใช้ตักของทอดออกจากน้ำมัน ไม้พายคืออุปกรณ์ใช้คนหรือตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากัน และสุดท้าย ตะกร้อ ใช้สำหรับตักหรือลวกอาหาร เช่น ลูกชิ้นหรือเนื้อสัตว์ในหม้อสุกิยากิที่เราใช้กันบ่อยๆ นั่นเองครับ
เป็นยังไงครับที่บ้านเรามีอะไรบ้างครับโอ้อ้าวน้องคิรินครับ
ตะหลิวค่ะ
ตะหลิวที่บ้านเรามีตะหลิวอ้าวน้องคินล่ะครับ
กระทะครับ
กระทะกระทะนี่เอาไว้ลงไปนอนใช่ไหมครับ ไม่ใช่แล้วคุณพ่อล่ะครับ
กระชอนครับเอาไว้แยกน้ำมันครับ
อ๋อแยกน้ำมัน
จากไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย
จากไก่ทอด
ใช่
คุณแม่ดีกว่าน่าจะทำกับข้าวบ่อยสุดนะคุณแม่ที่บ้านมีอะไรอีกครับ
มีไม้พายค่ะ
มีไม้พายเอาไว้พายเรือ
แฮ่
เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้เหมือนแบบคน ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
หรือไม่ก็ทาเนยทากระแยมทาอะไรอย่างนี้
ค่ะ
กับขนมปังนะครับโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แสดงว่ามีครบเลยเครื่องครัวทั้งหมดนะครับไม่เสียเวลาดีกว่าเราลุยกันต่อเลยดีกว่าเข้าสู่เกมท้าข้อที่2
ใช่ค่ะ
ขอท้าให้ตอบว่าข้อใดคือจวักนี่ครับผมมีให้ดู ดูให้ดีครับนี่ครับ ดูดีๆครับ คำถามนี้เลยข้อใดคือจวัก ให้ดูใกล้ๆกอไก่หรือขอไข่ ลองดูครับน้องคิริน อันไหนครับลองจับอุ้ยคล้ายกันอยู่นะคล้ายกันไหมลูก อุ้ยดูข้างในขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นไหมครับ คิดว่าไหนคิดว่าไหน หนูคิดว่าไหนคะ
อันนี้
อันนี้เหรอเพราะอะไรครับ
จะว่าก็ตัก
จวัก เอาคิรินคิรินอุ้ยคิรินมาแล้วอุ้ย
คิงก็ คิริน
อันไหนครับลูก
คิรินคิงก็คิดว่าอันนี้เหมือนกันแหละ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าอันนี้มันเหมือนช้อน
อันนี้เหมือนช้อน นี่ครับคุณพ่อคุณแม่ลองดูครับ คิดว่าไหนน่าจะเป็นจวัก
ขอไข่ครับ
ขอไข่ คุณแม่แล้วครับ โอ้คุณแม่วิเคราะห์นานกว่าคิรินอีกนะครับขอไข่นะ
ขอไข่มั้งคะ ค่ะเชื่อลูกแล้ว
เชื่อลูกนะ
ทั้งสองตัวเลือกเป็นอุปกรณ์ที่ทุกบ้านมีติดครัว แต่จวักจะหมายถึงข้อไหน คุณผู้ชมลองตอบไปด้วยกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับ โอ้ไปกันหมดเลยไปกันทั้งแผงอีกแล้ว
ไหน
นะฮะน้องคินนะโอ้ตอบอย่างมั่นใจจวักขอไข่ครับ
อ่ะบาย
ไม่มีใครลังเลเลย มั่นใจเหมือนกันหมดถูกทั้งแผง ผิดก็ผิดทั้งแผงเช่นกัน
ไม่รู้เลือดไปใช่
นะฮะ ทำไมถึงเป็นขอไข่ครับน้องคิรินครับ
จะว่ากวัก
จวัก
ตักขึ้นไหน
มันควรจะเป็นอันนี้ แล้วกอไก่อ่ะเรียกว่าอะไร
ใช่ ช้อนยักษ์
ช้อนยักษ์ เพราะนั้นมันไม่ใช่จวักแน่นอน นะเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับขอไข่เป็นคำตอบที่
ครับถูกต้องถูกต้องถูกครับถูก
ถูกไหมครับ ถูกหรือเปล่า
ถูก
ถูกค่ะ
ถูกไหม
ถูก
และขอไข่เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
ถูกต้องแล้วครับ โอ้โห ถูกต้องแล้วครับ ขอไข่ครับอันนี้แหละคือจวักนั่นเองครับ อธิบายเพิ่มเติมแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับจวักเนี่ยนะครับก็คือเครื่องครัวครับที่เอาไว้ใช้ตักแกงนะฮะจะมีด้ามยาวๆแบบนี้ครับเดิมทีเนี่ยทำจากกะลามะพร้าวแต่ว่าปัจจุบันครับได้มีการพัฒนาขึ้นมาใช้เป็นสแตนเลสแบบนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับแล้วก็ความทนทานนี่คือจวักครับส่วนอีกอันครับไม่ใช่ช้อนยักษ์ครับ อันนี้ลักษณะเนี่ยมันคล้ายกับช้อนจริงครับนะเขาเรียกว่าทัพพีนั่นเองครับจะมีรูปร่างคล้ายช้อนแต่ใหญ่กว่าช้อนเรียกว่าทัพพีนั่นเองครับไม่ใช่ช้อนยักษ์นะจ๊ะหนู อันนี้เรียกว่า
พี
โอเคเพราะนั้นข้อนี้ตอบถูกไปสะสมทุนการศึกษาไปเป็น 4,000 บาท เก่งมากๆเลยครับ เห็นไหมครับสบายๆผ่านไปแล้ว2ข้อ เหลือแค่ข้อเดียวแล้วเอาใจช่วยขอให้ตอบได้นะฮะแต่ดูแล้วต้องบอกเลยครับชายหนึ่งหญิงหนึ่งแบบนี้เวลาอยู่บ้านนี้ก็ต้องมีการเล่นซุกซนกันอย่างแน่นอนนะฮะปกติเวลาเล่นกันที่บ้านแบบนี้เคยมีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือว่าอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมครับ
บางทีใช่ไหมคะ ก็เล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็
เล่นเซิร์ฟสเก็ต
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบว่าล้ม
ล้ม โอ
ค่ะถล้อกอะไรแบบนี้
อย่างนี้ก็ต้องทำแผลปฐมพยาบาลสิเนอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คำถามของเราครับเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลครับ เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะฮะว่าการปฐมพยาบาลแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำคำแรกกันครับ เห็นอะไรครับ
เห็นผ้า
ผ้าอะไร
ผ้าปิดน้ำแข็ง
มีน้ำแข็งเขาทำอะไรครับ
ประคบเย็นครับ
เอามาประคบเย็นหรือเปล่าคะ
ใช่เปล่า
น่าใช่
ประคบเย็นโอ้โหถูกต้องครับ คำว่าประคบเย็นนะครับก็คือการใช้วัสดุนะครับเช่นผ้านะฮะเอามาห่อกับน้ำแข็งเอาไว้นะครับแล้วก็นำไปวางตรงที่ที่เราเนี่ยบาดเจ็บนะฮะอักเสบบวมเพื่อเป็นการบรรเทาอาการปวดนั่นเองเขาเรียกว่าประคบเย็นครับ เก่งมากไปดูคำต่อไปกันดีกว่าครับคำต่อไปของเราคือ เห็นอะไรครับ
ไม้
ไม้
อ๋อเขา
ไม้
ดามแขนหรือเปล่า
ดาม
พัน
เขาดามอะไรครับ ใช่หรือเปล่า
พัน
เหมือนข้าวเฟือก
พันเข้าเปลือกค่ะ
ดามแขน
เข้าเฟือกเหรอ อะไรเอ่ยเข้าเฟือกถูกต้องครับการเข้าเฟือกเนี่ยครับก็คือการเอาวัตถุนะครับเอามาประกบกันนะฮะตรงที่ที่เราเนี่ยบาดเจ็บนะฮะเช่นแขนหรือว่าขาเนี่ยนะครับมีการหักหรือว่าเดาะนะฮะเสร็จแล้วก็เอาผ้าเนี่ยพันไว้นะฮะเป็นการเข้าเฟือกเพื่อไม่ให้อวัยวะส่วนที่เราบาดเจ็บเนี่ยขยับเขยื้อนได้ชั่วคราวอย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าเฟือกชั่วคราวนั่นเองครับผ่านไปแล้ว2คำ ตอบได้หมดเลยเพราะนั้นเข้าสู่คำถามของเราแล้วล่ะครับหวังว่าจะตอบได้ถ้าพร้อมแล้วเกมท้าข้อที่3คำกริยาในภาพภาพนี้คือคำว่าอะไรไปชมกันเลยครับ
ผูก
ผูกแขนเหรอ
ผูกผ้า
ผ้า
ผูกผ้าแล้วก็เอา
เอาไม้ใส่เข้าไปด้วย
เทปใส่เข้าไปเหรอ
อะไรเอ่ย
เอาไม้ใส่เข้าไปด้วย
อะไร
ดาว แขนเหรอ
ไม้
หมุน
ทำไมต้องหมุน <laughs> ทำไมต้องหมุน
ทำไมต้องหมุนเป็นคำถามที่ดี
ทำไมต้องหมุน
โอ้โหเห็นไหมครับคำกริยาในภาพภาพนี้ คือ
หมุน
อะไร อาจจะสับสน ผมก็อยากจะปฐมพยาบาลให้ เพราะดูแล้วทุกคนกำลังบาดเจ็บอยู่ ผมจะปฐมพยาบาลให้โดยการ ให้ตัวเลือกครับตัวเลือกของผมคือกอไก่ครับขันชะเนาะ หรือขอไข่ครับ ดามไม้ นี่ครับ
เห็นตัวเลือกแล้วน้องๆนี่งงไปเลยนะครับ และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณพ่อจอและแม่เอจะเคยได้ยินสองคำนี้มาก่อนหรือเปล่า ถือว่าเจองานหนักแล้วล่ะครับ
เราลองให้ประชุมกันดีกว่าไหมครับ
ได้
ได้ครับ
ข้อนี้ท่าทางจะยากมากๆพร้อมแล้วประชุมได้เลยครับลูกเชิญครับ
ค่ะ อาคินมาแล้ว
มาคิดมา
อะไรนะ
ประชุมอ่ะประชุมอ่า
หนูว่ามันน่าจะเป็นขันชนะ
ชนก
คินก็ว่าขันชนะเหรอทำไมอ่ะทำไม
ทำไมอ่ะทำไมถึงว่าเป็นขันชนะเพราะอะไร
เพราะมันขันชนะ
มัน
ขันเพราะว่าถ้างูกัดมือมันจะต้องใช้ผ้า
เหรอ
โอ้คินรู้ด้วยเหรองูกัดมืออะ
งูกัดมือต้องใช้ผ้าเหรอใช่ไหม
ขันชนะ
น้าก็ว่าใช่ใช้ผ้า
ขันชนะ
แม่ก็ว่าใช่ดามไม้ไม่เคยได้ยินไม่เหมือนเคยได้ยินแต่ดามแขนดามอะไรอย่างเงี้ย
ดำไม้ไม่น่าจะต้องพัน <laughs> ไม่ต้องจะต้องมัด
เออนะน่าจะเป็นข้อกอไก่เนาะโอเค
น่าจะข้อกอไก่อ่ะ
กไก่ค่ะ
อืม โอเค
น่าจะ
โอเคฮะ
ได้โอเคค่ะ
โอเค มาเดี๋ยวพี่คิวช่วย ช่วยน้องคินนิดหนึ่งกลับเข้าที่ได้ลูกโอเค เหมือนจะได้คำตอบกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราประชุมกันไปได้คำตอบมาว่าไงครับ
ชนะ
ขัน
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 ชนะ
ชนะ
ชนะครับ
ค่ะ
ขันชนะ
ค่ะชนะ
มั่นใจนะ ถ้ามั่นใจเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับ
มั่นใจ
ไปกิน
พี่คิวช่วยไหมลูก
กิน
ไป ออกไปเองนะ
อ่ะไปเดินไปคิด
ไปไหมลูกน้องคิน
ลุกขึ้นมาได้
โอเค
เข็นมา
ไปเลยเหมือนไปช้อปปิ้ง
โอเค
ได้แล้วตอบมาแล้วว่ากอไก่ขันชนะ ทำไมถึงคิดว่าเป็นกอไก่ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้ผ้า
มันต้องใช้ผ้า
สองคนนี้บอก
แล้วก็ชี้ไปที่คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บอกมาใช่ไหมครับน้องคิน
ค่ะ
แล้วคิรินล่ะครับทำไมถึงคิดว่าเป็นขันชนะ
หนูว่าด้ามไม้อะไม่น่าใช่อยู่แล้วค่ะเพราะว่าด้ามไม้อะนะคะ ไม่น่าใช่อะค่ะ
เราเลือกจากการที่เราตัดช้อยออก
ใช่ค่ะ
คิดว่าดามไม้เนี่ยมันไม่น่าใช่คำตอบมันก็เลยน่าจะเป็นขันชนะว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
นะครับคุณพ่อคุณแม่ล่ะครับ
ขันชนะน่าจะเอาไว้แบบงูกัดน่าจะงูกัดเพราะเขาต้องมีพันมีแบบมีเหมือนรัดให้มันแน่น
ให้มันแน่น
ใช่
แล้วคิดว่าดามไม้นี่มันควรจะเป็นยังไงครับ
เหมือนข้าวเฟือกอะไรอย่างนี้ป่ะคะเอาไม้มา
ก็ เหมือนข้าวเฟือกแต่เอาไม้มาหรือเปล่า
ดามกับแขนเลย
เอาไม้มาวางแล้วก็น่าจะเป็น
วางไว้เฉยๆ
ใช
แบบนั้นถึง
่
ใช่
เรียกว่าดามโอ้โหครอบครัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่ามาเป็นทีมจริงๆ ข้อ1ข้อ2ตอบเหมือนกันหมดข้อ3ก็ยังเหมือนกันหมดถ้าถูกก็ถูกเหมือนกันหมดเลยมั่นใจไม่เปลี่ยนคำตอบนะครับ
อืมไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนโอเคคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ไปชมเฉลยได้เลยครับ เฮ้ย
คิดว่าอะไรคิดว่าอะไรคิดว่าอะไร
โอเค
ใช่หรือเปล่า เอาไม้เสียบเข้าไปแบบนี้ และ หมุน มันคือคำว่า ขันชนะถูกต้องนะครับ
ขันชนะ เย้
ขันชนะนะครับคือการห้ามเลือดนะฮะวิธีห้ามเลือดโดยใช้ผ้าหรือเชือกนะครับมัดเป็นปมเหนือบาดแผลหลังจากนั้นครับเอาไม้หรือว่าท่อเนี่ยนะฮะสอดเข้าไปแล้วมัดปมอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็หมุนให้มันเป็นเกลียวนะฮะให้มันแน่นเพื่อเป็นการห้ามเลือดเวลาที่เราเสียเลือดมากนั่นเองครับแต่ว่าจะใช้ได้เฉพาะกับแขนหรือขาเท่านั้นนะครับส่วนคำว่าดามไม้ครับดามไม้อันนี้คือการใช้ไม้กระดานถ้าไปบริเวณแขนหรือขาที่เราหักหรือเราเดาะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยใช้ผ้านะฮะพันรอบๆนะครับมักจะใช้คู่กับคำว่าเข้าเฝือกนั่นเองเป็นดามไม้เข้าเฝือกนะฮะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเวลาเราเนี่ยกระดูกหักนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบถูกต้องแบบนี้ก็รับทุนการศึกษาไปเลย 6,000 บาท นะฮะสนุกสนานแบบนี้ครั้งหน้ามาอีกไหมคิริน
มาอีกค่ะ
น้องคินมาอีกไหมครับ มานะโอ้โหใจหายแวบเลยพี่ลุ้นกับคำตอบของน้องคินมากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับคุณพ่อจอและคุณแม่เอนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับในเกมท้าภาษาไทยสำหรับวันนี้ครับคิวและครอบครัวนะครับชาญศิริธรต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้ ไม่ยากโอ้แจ็คพอตแตกอีกแล้วนะครับเมื่อกี้เราคุยกันถึงเครื่องครัวปกติเวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่เราใช้อะไรครับ
ชาม
ชาม
ถ้วยครับ
ถ้วยกับชามต่างกันยังไงครับ
ถ้วยน่าจะแบบเล็กกว่าหรือเปล่าเอาไว้ใส่น้ำจิ้ม
คิดว่าไงครับ
คำถามข้อต่อไปอะ
คำถามข้อต่อไปได้ครับได้ครับ